ไอ้สัตว์ลั่นบ้าน
ไม่มีคนว่ะ
โอ้ยเข้าประตูมาดีหักเลยสัตว์โอ้
ไม่มาไม่มีคนว่ะ บูทแคมป์ไม่มีคน
เหรอ
หึจะไปไหมล่ะ
กลัว
เออ
กลัวเราขนาดนั้นเลยเหรอ
วิ่ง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 
ไอ้เหี้ยไม่ใช่วิ่งไปตายเอาปืนไปด้วยไอ้เหี้ย
วิ่ง เฮ้ยลงแล้วนะลงแล้วนะ
โอ้ไม่มีไม่มีก็เฮียละ
ไปไปไป
เฮ้ย
ลงลงตามดิไปเลยไปเลยไปเลยจังหวะสวยจังหวะสวย เอาเชือกกูมาแล้ว
ไม่มีปืน
ไปไหนน่ะ
มาบูทแคมป์
เอ้า
มาดิเหี้ย
บอกก็ไม่มีเหี้ยเหมือนกูอยากวิ่งไปตายอ่ะ
แล้วนึง
ไม่ตายหรอก
อืมใจเย็น
มาเดี๋ยวกูนอนรอ
มึงอยู่ไหนวะ เอาอยู่ตรงนั้น
ไปมีเอเคแล้วกูชื่นใจแล้ว เอ เค ปืนที่แรงที่สุดในจักรวาล
มามา ซ้าย
ยิงกูเหรอ
บอทบอทบอท
เออยิงให้ดิยิงให้ดิ
กูยิงให้กูยิงให้ ข้ามไหม
ฮะ
ไอ้บางมันข้ามข้ามไอ้สุดนี่
ตอนนี้โอ้ย
ตาม
คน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 
ตามตาม
น็อก
นั่น
นั่นยิงกูแล้วยิงกูแล้ว กูดังกูดังมีกูดังมี สองตายหมด
บนหลังคาบนหลังคา
โอ้โห
พวกมึงยิงอะไรกันวะไอ้เหี้ย
ข้างบนข้างบนตึกวายอ่ะ
เข้าเข้าเข้าโกดังเข้าโกดังเข้าโกดัง
โกโกโกกูมาแล้วเข้าแล้ว
เข้าดัง
โกดังหนึ่งตัว
ฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย โฟยิงดิยิงแม่ง
เดี๋ยว
มันไส้ไอ้เหี้ย ตายหมดแล้ว
ตายหมด เฮ้ยยังมีฟูด้วยว่ะสวยชิบหาย
โอ้ยเหี้ยเหลือให้กูบ้างนะ
เออเหลืออยู่
นะหมดเลยเฮ้ย
ขอเอเค
เฮ้ยมี มีปืนไหมมีใครมีปืนไหมเอาไว้กูดิ
ฮะ
ในในศพอ่ะ
ปืนอะไร ปืนอะไรมึงจะเล่นสายอะไร
แล้วซ้ายซ้าย
เอ็มโฟ
เอ็ม โฟร์ เหี้ยอะไรกูใช้
กูกูเพิ่งได้มาเมื่อกี้อ่ะกระบอกเดียว
เอามันก็เลิก
เลิกใช้เหี้ยอะไร
มันก็เลิกใช้
หลอนไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอ็ม โฟร์ ได้ละ
ใครมียาบ้างไอ้เหี้ย กูต้องการยาไอ้เหี้ย
ใครเอาคลิปแท่งกูไปไอ้เหี้ย
ไก่เนาะไก่
ตายไอ้ยิงตายเมื่อกี้
เทนกิฟมึงเป็นแลกหนาวะ
เอ้าไอ้เหี้ยคุณสี่ตรงนี้มาเอาใครเอา
กิฟสัน
โอ้ย
เฮ้ย
ตรงกูเนี่ย
แย่งกันใหญ่
นี่อยู่นี่
เนี่ยตรงหัวเออ
ไหนวะ
จุ๊บ
เอาไปแล้ว
ไอ้บางเอาไปละ
<laughs>
เป็นไงบ้างแทน
ไม่มีคนตอนนี้กูโคตรอิ่มอ่ะ
โอ้อิ่มขนาดนี้อ้วกแตกตายนะสัตว์ แทนกิบตรงที่มึงอยากได้อยู่ตรงนั้นไง
มากอะไรกัน
มากิบตรงไอ้แทน
เออโอเคโอเค
เฮ้ยเอาเอามาให้หน่อย
เอาเลย
เออของกูไอ้สัตว์กูไม่ให้
แล้วคนตรงกลางที่โดนยิงตายหรือว่าอะไรวะ
น่าจะเสียใจจนตายเอ๊ะคนหายไปไหนหมดวะ นั่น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 อ๋อมันไปคลองกันนี่วะใช่ไหม
หาจัง โอ้ไกล
ไปหาของ
เออน่าจะไปหาคลองกันไปไหม
ไปไหมอ่ะ
ไปบวกไปกูไปแล้ว
เอาเอ็ม
อยากได้สไนว่ะแต่ไม่มี
เอ็มโฟกูหายไปไหนอะ
มีแต่ คิว บี ยู อ่ะเล่นได้ไหม
มี คิว บี ยู
มี เอส แอล อาร์
โอ้ไม่กูเถอะ
คูณสี่ที่เจ็ด
นั่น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  นี่ไหนวะ
ครับ
กูโอ้โหไอตัวกูบางมากเลยไม่มียาไม่มีอะไรเลย
กูมี first aid เดียว ใช้ให้คุ้มให้แบบเล่นแบบเกือบตายแล้วค่อยชุบทีเดียว
อยากสโมกไป
ไปเข้าวงไป
ไปไหนกันเฮ้ยไปไหนกัน
เข้าวงไปหาคิงคอง
ไม่รู้
โอเคโอเค
ตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอที่อะไรที่เป็น เอส อาร์
ขึ้นขึ้นเขานู้นไหม
ไปดิปะ
เอาเอาขวาเอาขวา
ไม่ขึ้นตรงๆเลย
ทำไมมีรถจอดอยู่กลางวะนี่ปกติไม่มี
ไม่ปกติ
เฮ้ยคลองคลองยนต์คลองยนต์
พี่ของรถหนีมาทางไหนเนี่ย
ชุบไปหน่อยชุบไปหน่อย
คลองที่ไหนวะ โอ้ไอ้แทน
โยนใส่มึง
ไอ้แทน ปาปาฏิหาริย์นะมึงอ่ะ
โหแทน
เฮ้ยกูเหลือเท่าไหร่
เหลือหนึ่งมั้งน่ะ
เฮ้ยเห็นคนละเห็นคนละ
ไหนวะ
เฮ้ยมีมีเอ็มโฟสัตว์
กำลังวิ่งมาใช่ไหม
เออเออกำลังวิ่งเข้าวง
ยิงดิ
ยิงที่อะไรยังมองไม่เห็นเลยกูไม่มีเก็บเสียงด้วย
แฟนมึงน่าจะรอดอยู่มันไม่มีตัวเก็บเสียงกับมึง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวมันก็เข้าบ้าน
แต่มึงเกือบตายแล้วอ่ะเลือดเหลือหนึ่ง
ไอ้เหี้ยรีบเข้าไปดิสัตว์รีบเข้าไปดิ
เฮ้ยกูเห็นละหลังหิน
ตรงไหนมาร์ค โอ้ยถ้ามีทนายแม่ง
โอ้เหี้ยพลาดชิบหาย
อยู่นอกวงไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่เราก็อยู่นอกวงเหมือนกันนะ
มันมันมีในบ้านด้วยนะเว้ย นั่นน่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
มองไม่เห็นว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยขวาขวา
บ้านนี้
มาชุบดิมาชุบดิมาชุบดิ
ฮะ
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย ไอ้เหี้ย
เจอ
เฮ้ยตามมกมาชุบดิ
กูเหรอ
ปาแล้วปาแล้วรอก่อนรอก่อน
ชุบชุบชุบกูมองไม่เห็นว่ะ
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
อยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
อุ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วในบ้านในบ้านใช่ไหมแต่ว่า ไอตัวไอ
เอ้ามึงคันมาทำไมเนี่ย
โอ้ยเหี้ยมึงเข้ามาในสโมกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยก่อนโดนโดนโดนก่อนโดน
โดนโดนออน
เออหลบตรงนั้นอ่ะเออเออน่าจะโดนอยู่
อยู่ในบ้านใช่ไหม
ใช่
ใคร
ไอ้เหี้ย
ยิงใหญ่เลย
อยู่
แตก
ยิงใหญ่เลยเอ้ยชุบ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 วงมาแล้ววงมาแล้ว
แต่ต่อแต่ต่อกูโดดแล้ว
เอ้าแทน
แม็กกูปั๊มยาก่อนไอ้สัตว์
มึงชุบก่อนไอ้เหี้ย
ในในบ้านมีไหม
มีมี
เฮ้ยแทนแทนหิน
เรียบร้อย
สวย
ตรงไหนวะมา
คนละตัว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 กันที่พวกมึงเห็น
ตรงหินอ่ะมีใครยิงยัง
ยัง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 
เห็นวะกูไม่เห็น
เอ๊ะ
โอ้ยไม่โดนนี่ไงวะ
น็อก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  อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
อีกตัวหนึง ตัวนึงหลังบ้านหลังบ้าน
ตัววิ่ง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 
ตัวนึงตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยววะ
หลังหินหลังหิน
Watch out!
สวยสวยตรงนั้นแหละ
โอ้โอ้
สวย
ตายตาย
ไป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 
อย่าบอกนะมึงจะไปรูท
อ่าใช่
เข้าวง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 ก่อนไอ้สัส
ไม่รู้เลยเหี้ยรู้ไปก็ตายอ่ะ
กูว่ากูกูว่าของกูพร้อมนะอย่าอย่าไปรูทไอ้เหี้ย กิบตรงไอ้เทเล่นไม่ดีเลยว่ะเหี้ยไม่ไม่มัน
เอ้ยเอามาเล่นกับกูวะ
กูกูอยากได้ไอ้สนับมืออะ
สนับมือสีแดงอ่ะ
กริบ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 ที่เป็นสนับมือเป็นสามเหลี่ยมอะ
เอ้ยกูมีเนี่ยพอดีเลย
มาเปลี่ยน
มาเอา มาดิ ไม่อยู่แล้ววะ
มึงไงมึงอะมาหากู
อ่ะกูทิ้งไปละไอ้ของของมันเดินไม่ได้เลย
มึงเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมันใกล้ๆแล้วค่อยอันนี้
ข้ามน้ำหมด
เออข้ามน้ำ
ไปนะ ข้ามข้าม
ตายตายแน่กู
ข้ามไปตายบอกเลย
โฟมาเปลี่ยนโอ้
เอ้ยนี่
เก็บสมกเก็บสมก
กูอยู่นี่
ไม่อยากออกไปเลยว่ะ
ก็ค่อยข้ามไปครับพี่ ไอ้แทนแม่งรีบวิ่งไปทำไมวะ
ดูสเกล
สเกลเหี้ยอะไร
เฮ้ย
นั่นไงสเกลไปไหมไปไหม
ไปนะไปนะ
โน่นไกลๆ
ไม่ไปไอ้เหี้ยบ้านเยอะกูเล็งไม่ถูก
เออเหลี่ยมเยอะตรงที่เหลี่ยมเยอะกูกูเล่นไม่เป็นเลย
หาที่เล่นปะ
กูกูไม่มี step แบบกูมี step แบบยืนกี่
บ้านนี้ไม่บ้านนี้ไม่ดี
อยู่หลังเดียวกันปลอดภัยที่สุด
งั้นกูไปด้วย <laughs> กูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วยอุ้ยเหี้ยเคาะกันใหญ่เลยว่ะ
เคาะเป็นประตู
เออ
เข้าไหมเข้าไหม
เลย
ไหนเด้อมันยิงกันตายก่อน เนาะ
อยากไม่ อยากตายด้วย
ไป มาเอ้ยไม่มีใครตามไหม
เหลือห้า
ไม่ไม่
ตามไหม
สอดแนมก่อนหาก่อนอยู่ไหนวะอุ้ยเหี้ยเคาะอะไรวะเอ้ยเราดีว่ะเฮ้ย ปิดประตูหน่อยไอ้เหี้ย
มึงมึงมึงคิดว่าดีเหรอ
ดี
ไม่ดีมองไม่เห็นมันเป็นคืออะ
ไม่ต้องมองหลับตา มึงมึงจะไปเล่นตรงไหนวะหินนี่เหรอมันโล่งไอ้เหี้ยเนี่ยกูว่าทาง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 ฝาแม่งมีแน่ๆ
ไม่เชื่อต้องออก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาร์คมาร์ค
Watch out!
หลังหินหลังหินตรงนี้เลย
น็อกเอ้ยโอ้โหโดนหัวไม่น็อกวะ
โอ้โหเหี้ยคนละตัวเลยก่อน ไปหาก่อนก่อน
กลับบ้าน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 
ตรงตรงแถวนี้แหละ
Marked a location.
นับผมมาแต่หัวไอ้
แน่
อุ้ย
เหี้ย
โอ้ยเหี้ย เออเฮ้ยเอ้ยกระจายกันหน่อย
เอา
ขวา
เอาไปแล้วหนึ่ง
ขวาก็ซ้าย
เอาใครจะเป็นผู้เสี่ยงช่วยไอ้แทนดี
ไอ้อะไรวะเหี้ยมันผมที่ผมไม่เจ็บวะ
เฮ้ยใครยืนบังกูเอาดิ
กูใช้เอ็มโฟยิงใส่หัวมันเมื่อกี้น่ะ มึงแม่ง
ทุบไปแทนได้ไหมนี่
มี มีสมองไหม
ได้ เออเอาสโมกไปเลยเฮ้ยกูออกมาจากบ้านทำไมเนี่ย
ไม่มี มึงปาไปให้มันดิ
กูไม่มีกูมีแต่ระเบิดยิง
เฮ้ยกูยิงก่อนโป๊เนี่ย
ไอ้กูน็อกสองเร็วๆไอ้เหี้ย
ฮะ
เดี๋ยวมึงกัน
กูน็อกครั้งที่สอง
แล้วไงวะอย่าน้องข้างสามป่ะ
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ในบ้านนั้นแหละ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ตามมันอ่ะ
เฮ้ยขวาเฮ้ยระวังนะเว้ย
ตายแล้วใครไม่ใจกูใจ
โอ้ยกูตะกบตีไม่ลงไอ้สัส
เย็ด
ไปหลังอีกแล้ว
เดี๋ยวล้างหินเดี๋ยวล้างหิน
นี่กู
หลังหินตายยัง
เอาเฮียชิบหาย
ตาย
หลังหินนะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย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 กูทันไหมนี่เฮ้ยวงยานะมึง
ตามตามตาม
นอนอยู่ โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยสองทาง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
น็อก
โอ้ชุบหน่อย แต่หน่อยโป้แต่หน่อยแต่หน่อย โอ้ยวงมันจะบีบตูดกูมาไอ้เหี้ยตัวกูก็ต้องวิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเก็บเก็บใครเบอร์สามอ่ะ
มีมีปาสโมกไปกลางถนนดิ
นี่ ไปเลยไปเลย
ไม่มีไม่มี
มังวิ่งไปเสียงตายก่อน
เฮ้ย เอ็ม สองสี่ เอ็ม สองสี่
ไม่ใช้เลยไอ้เหี้ย
มีอยู่ตรงไหนมีอยู่ตรงไหนเอาเหลือคนเดียวไอ้สัส
เอ้ามันเหลือคนเดียว
นั่นไง
แล้วคนยิงแล้ว
ชนะแล้วชนะแล้ว
แยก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 กระจายกระจายกระจาย
เฮ้ยกูโดนบีบเลย
โอ้โดนหัวไม่ตาย
มันอยู่ไหนวะโปหลังหินใช่ไหม
หิน
ที่เดิม
หินที่มาหินที่มา
Watch out!
ถ้ามันเก็บสีแม่งโคตรเก่งเลยสัตว์
เออตาย
ซ้าย
เอ้ยวันนี้ได้กินไก่แล้วเว้ย
easy ว่ะ
เอ๊ะเอ๊ะก่อน เอ็ม วี พี ว่ะ
โห noob noob noob
ไปละ
โอ้ยเฮียมาเล่นแค่นี้อย่ามาเล่นเลย โอ้ยเฮียกู damage เดอร์บ่อยก่อนแท้ๆ